ยายไม่ต้องไปห่วงฝ้ายนักหรอกฝ้ายโตแล้วยายเก็บความหวังดีของยายไว้ห่วงตัวเองมั้งเถอะไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหน
ฝ้ายทำไมถึงพูดกับยายแบบนี้ล่ะ
เอางี้ไหม ถ้าฝ้ายเบื่อ ย้ายมาอยู่บ้านกับพี่ไหม
จะดีเหรอแล้วพ่อแม่พี่จะไม่ว่าหนูเหรอ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าฝ้ายจะมาอยู่กับพี่จริงๆอะเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง ไม่หายใจแล้ว สงสัยนะคงไปพบยมบาลเรียบร้อยแล้วแหละ
แสดงว่าฝ้ายก็เป็นอิสระแล้วอะสิ
ใช่สิจ๊ะ ต่อไปเนี้ยเราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกัน
คนในเลยคุณอย่างแกเนี่ย น่าจะเอาแจ่วบองพระบิดายัดปากจริงๆ
ฝ้าย ทำการบ้านหรือยังลูกยายเห็นเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลย
เอาหน่อยยายเดี๋ยวฝ้ายก็ทำเองแหละอย่าบ่นนักเลย
ยายไม่ได้บ่นแค่เป็นห่วงเท่านั้น
ยายไม่ต้องไปห่วงฝ้ายนักหรอกฝ้ายโตแล้วยายเก็บความหวังดีของยายไว้ห่วงตัวเองมั้งเถอะไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหน
ฝ้ายทำไมถึงพูดกับยายแบบนี้ล่ะไม่น่ารักเหมือนตอนเป็นเด็กๆเลยนะ
หนูไม่ใช่เด็กที่จะมาบอกรักยายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะรำคาญไปดีกว่า
โถ่เอ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้นะฝ้าย
ทำไมไม่มาสักทีวะ อ๋อ ทำไมมาช้าจังเลยอะฝ้ายนึกว่าจะไม่ออกมาแล้วนะเนี่ย
ก็ยายนะสิถามนู่นถามนี่อยู่ได้ฝ้ายก็ต้องคอยตอบอะรำคาญจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นิสัยคนแก่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ เอางี้ไหม ถ้าฝ้ายเบื่อ ย้ายมาอยู่บ้านกับพี่ไหม
จะดีเหรอแล้วพ่อแม่พี่จะไม่ว่าหนูเหรอ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าฝ้ายจะมาอยู่กับพี่จริงๆอะเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง นะ
ฝ้าย ฝ้ายฝ้ายเก็บเสื้อผ้าจะไปไหนลูก
ไม่ฝ้ายจะไปอยู่ที่อื่นฝ้ายเบื่อ
ฝ้าย
ปล่อยนะ
ฝ้ายฝ้ายอย่าไปนะลูก
ปล่อยนะ
ฝ้ายทำไมทำกับยายแบบนี้ยายเจ็บนะ
สมน้ำหน้าคนแก่ก็อยู่ส่วนคนแก่ไปจำมานะฝ้ายโตแล้วฝ้ายจะไปทำที่ไหนก็ได้ ไปกันเถอะค่ะพี่หนุ่ม
ฝ้าย ฝ้ายทำไมพูดกับยายแบบนี้ ฝ้าย ทำไมเป็นแบบนี้ลูก ฝ้าย ฝ้ายฝ้ายกลับมาก่อนลูก ฝ้ายเป็นไงบ้างลูก ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจที่พาหลานมาส่งที่บ้าน และผู้ชายที่ฝ้ายไปอยู่ด้วยคุณทำอะไรเขาหรือเปล่าคะ
ทางตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาอะไรเลยนะครับ เพราะคุณยายไม่ได้แจ้งความเอาไว้ เพียงแต่ว่าให้ช่วยตามหาหลานสาวให้ ผมก็ได้ปรามทางฝ่ายชายแล้วนะครับ ว่าอย่าทำอย่างนี้อีก ไม่อย่างนั้นจะเจอข้อหาพรากผู้เยาว์ถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะยินยอมก็ตาม
แต่ ต่อไปอ่ะยายไม่รู้ว่าจะห้ามหลานไม่ทำแบบนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
ค่อยๆพูดกับหลานสาวนะครับ วัยรุ่นก็อย่างนี้แหละ แต่ถ้าเกิดคุณยายต้องการที่ปรึกษาเนี่ย ผมขอแนะนำกรมสุขภาพจิตนะครับ 1323 เจ้าหน้าที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของวัยรุ่นได้ ถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ ฝ้ายเปิดประตูให้ยายหน่อยลูก
ไม่เปิด ยายจะเข้ามาทำไมอ่ะไม่อยากคุยด้วยจะไปไหนก็ไปเลย
ยายไม่ไปไหนทั้งนั้นลูกยายจะคุยกับฝ้าย
ไม่ฝ้ายไม่อยากคุยด้วยฝ้ายเกลียดยายเข้าใจไหม
ฝ้าย ฝ้ายกลับมาเป็นหลานรักของยายเหมือนเดิมตอนเด็กๆได้ไหมลูก
ไม่ฝ้ายไม่อยากถูกเพื่อนล้อว่าเป็นเด็กติดยายอีกแล้วฝ้ายโตแล้วเข้าใจไหมฝ้ายเกลียดยาย
ยายรักหนูนะฝ้าย ฝ้าย ฝ้าย หิวข้าวไหมลูก ฝ้าย ฝ้ายยังไม่หายโกรธยายอีกเหรอ ฝ้าย ฝ้ายกินข้าวหรือยังลูก ยังไม่หายโกรธยายอีกเหรอ ฝ้าย หายโกรธยายหรือยังลูก เดี๋ยวยายไปทำกับข้าวไข่เจียวเนื้อสับให้หนูนะที่หนูชอบไง ยายไปตลาดซื้อกับข้าวมาไว้ให้เยอะเลยนะ
ได้จ้ะยายฝ้ายหายโกรธแล้วอยากทำให้หนูกินก็รีบทำนะเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ทำ
โอกาสหมายความว่าไงลูก
ก็หมายความว่ายายไม่มีโอกาสทำให้หนูกินบ่อยๆแล้วไงหนึ่งอ่ะยายก็แก่แล้วแล้วก็ยายก็ไม่ได้แข็งแรงมาแต่ก่อนแล้วด้วย
อ๋อ ยายไม่แข็งแรงแต่หนูแข็งแรง หนูก็ดูแลยายได้ใช่ไหม ไหนยิ้มให้ยายหน่อยสิตั้งนานแล้วฝ้ายไม่ได้ยิ้มกับยายเลย ยายดีใจจังเลยฝ้ายยิ้มให้กับยายโลกทั้งโลกมันกลับมาเป็นของเราอีกแล้วนะ ขอยายนะเดี๋ยวยายไปทำกับข้าว รอยายแป๊บนะลูก
อย่าอยู่เลยแก
ตายพี่หนุ่ม
ไม่หายใจแล้ว สงสัยนะคงไปพบยมบาลเรียบร้อยแล้วแหละ
แสดงว่าฝ้ายก็เป็นอิสระแล้วสิ
ใช่สิจ๊ะ ต่อไปเนี้ยเราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกัน โดยไม่มีใครมาขัดขวางเราอีก ดีใจไหมจ๊ะฝ้าย
ดีใจสิพี่หนุ่มฝ้ายรักพี่หนุ่มนะ
พี่ก็รักฝ้ายเหมือนกันจ้ะ
ไม่หนูรักพี่มากกว่า
ไม่จริงอ่ะพี่รักฝ้ายมากกว่าอีก ขนาดยอมทำทุกอย่างเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิ
ยายแดง ยายแดงอยู่ไหมจ๊ะ
ฝ้ายเสียงใครอ่ะ
ทำไงดีอะ
เอางี้เดี๋ยวฝ้ายรีบล้ำหน้าก่อนนะ ส่วนเรื่องศพอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอเคโอเค
ทำไมบ้านเงียบจัง ยายแดงจ๊ะ ยายแดง ยายแดงยายแดงจ้าอยู่ไหมจ๊ะฉันเอาของมาให้จ้า ยายแดง อ้าว
อ้าวพี่เจนมีอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าพี่จะเอาของมาให้ยายแดงน่ะยายแดงไม่อยู่เหรอ
อ๋อยายหลับอยู่อ่ะฝากให้หนูก็ได้หนูไปให้ยายเอง
เฮ้ย ยายแดงจะหลับได้ยังไงเมื่อกี้เนี้ยพี่เพิ่งโทรหาแกเองว่าจะเอาของเนี่ยจะส่งให้เลยไหม
เอ๊ะหนูบอกว่าหลับอยู่ก็หลับอยู่ไงฝากไว้หนูสิแล้วก็เดี๋ยวหนูเอาไปให้
ไม่ได้พี่ต้องส่งของให้ยายแดงเท่านั้น เอางี้เดี๋ยวพี่อ่ะเข้าไปปลุกเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้นะฝากไว้กับหนูก็ได้เนี่ย
ไม่ได้
เอามานี่
บอกว่าไม่ได้ไง ไม่เข้าก็ไม่เข้า ของเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปก่อนแล้วกันแล้วก็ถ้ายายแดงตื่นเมื่อไหร่นะ บอกให้แกโทรหาพี่ด้วย
เออ เกือบไปแล้ว
เรียบร้อยสักที ต่อไปเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะฝ้าย
รีบไปกันเถอะ ตำรวจ พี่เจนตำรวจมาทำไมหรอมีอะไรหรือเปล่าอะ
เปล่าแต่พี่แค่สงสัยว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับยายแดง พี่ก็เลยแจ้งตำรวจให้เขามาดูในบ้าน
เห็นลงเห็นร้ายอะไรกันพี่เจนน่ะละเมอหรือเปล่าแล้วตำรวจอะมีหมายค้นปะเหอะ
คุณตำรวจคะเข้าไปค้นในบ้านเลยค่ะเพราะว่าฉันน่ะเห็นยายแดงเนี่ยนอนสลบอยู่ในบ้านค่ะ
ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับ นี่เป็นเหตุต้องสงสัยแบบซึ่งหน้า ตอนกลางวันอย่างเงี้ย ตำรวจมีอำนาจเข้าตรวจค้นได้ครับ
เดี๋ยวคุณตำรวจ เจ้าของบ้านเขาไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้ไง จะดึงดันไปทำไม ถ้าอยากค้นจริงๆก็ไปเอาหมายมา
หลีกไปนะครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จ้า
ครับผม
เข้าไปตรวจค้นได้
ครับผม
ฝ้ายฝนจะตกแล้วอ่ะพี่ตากผ้าทิ้งไว้เดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านไปเก็บผ้าก่อนนะ
ให้หนูไปช่วยพี่เก็บนะ
ไป
เดี๋ยวคุณสองคนยังไปไหนไม่ได้ รอให้ตำรวจเข้าตรวจค้นให้เรียบร้อยก่อนครับ
หมดครับหมดครับ หมดครับ เจอศพคนแก่อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วครับ
คุณสองคนถูกจับแล้วครับ จ้า
ครับผม
นำตัวผู้ต้องสงสัยไปโรงพัก
ไม่ ไม่นะผมไม่ได้ทำผมไม่เกี่ยวอีนางนี่นะหาที่เป็นคนทำอ่ะ
อะไรกันแกเป็นคนคิดแผนฆ่าไม่ใช่เหรอแกเป็นคนลงมือเองไม่ใช่เหรอแกแหละเป็นคนทำ
แกนั่นแหละแกนั่นแหละเป็นคนทำ
แกนั่นแหละเป็นคนทำ
พอไม่ต้องเถียงกันเลยยังไงคุณสองคนก็โดนจับทั้งคู่แหละจะเอาตัวไปโรงพักเร็ว
ได้ครับหมวดไป
ปล่อยดิวะ
เชิญครับ
คนในเลยคุณอย่างแกเนี่ยน่าจะเอาแจ่วบองพระบิดายัดปากจริงๆยาย ฉันเอากระดูกยายเนี่ยมาลอยอังคารให้แล้วนะ ยายก็หลับให้สบายล่ะ ส่วนฝ้ายกับแฟนมันเนี่ยก็ชดใช้กรรมในคุกให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนเค้กวันเกิดที่ยายจะเอามาเซอร์ไพรส์ฝ้ายเนี่ยฉันก็ทำมาให้ใหม่แล้วนะ แต่ว่า ฉันจะเอาไปทำบุญแทนให้แล้วกัน ถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ย ฉันก็อยากให้ ยายมีลูกหลานที่รักยายอย่างที่ยายเนี่ยรักพวกเขาจริงๆสักครั้งหนึ่งเถอะ สาธุ